สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับน้าเดชอีกนะครับน้าเดชก็มีเรื่อง ที่จะมาเล่า เล่าสู่กันฟัง มีเรื่องแปลกๆบ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้มีเรื่องแปลกๆนี่เป็นเรื่องของการปรากฏ ปรากฏขึ้นมาใหม่ของศาสดา ศาสดาของ ไม่ทราบว่าพุทธศาสนาหรือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ นี่ปรากฏอีกแล้วพระศรีอริยเมตไตร อ่านี่ก็ปรากฏมานานแล้วแต่วันนี้น้าเดชก็ออกมาคุยสักหน่อยหนึ่ง อ่า ที่ไหนเนี่ย เกิดขึ้นที่ จังหวัดหนองบัวลำพูเออหนองบัวลำพูอยู่ฝั่งไหน เออคงจะอยู่ไกลนะเดชเยอะแต่ว่าข่าวสารเดี๋ยวนี้มันถึงกันหมดอ่าน้าเดชก็ฟังข่าวอยู่หลายวันแล้วเลยหลายกระตึกกระโครมเลยตอนนี้กระตึกกระโครมเลย อ่ามีนายโกศลเนี่ยคนที่อ้างว่าเป็น พระศรีอริยะ เอาแค่อริยะพอชื่อยาวมากนะเดชพูดไม่ถูกจำไม่ได้ชื่อยาว แล้วก็มีแม่ชี แม่ชีก็ไม่ใช่แม่ชีสิแม่ชีมันไม่ได้ อ่ามี อีกคนหนึ่ง แม่มณีหรือแม่มณีอะไรไม่รู้อะแม่มณีแก้วมณีเก้าอะไรก็ไม่รู้อ่าว่ากันไปเจ้ามา มาสิงสู่มาอะไรก็ไม่รู้นะเดชก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้นะเออมันเป็นเรื่องแปลกๆเออตอนนี้ก็นายก็บอกว่านายโกศลโอ้จะเป็นนายกเอาตกลง ตกลง จะเป็นนายกหรือจะมาเป็นพระศรีอริยเมตไตรกันแน่เอาเอายังไงกันแน่เอากันสักทางหนึ่งอ่านายกก็จะไปนายกก็จะเป็นนี่ตกลงนี่ลุงตู่จะไปอยู่ที่ไหน เออลุงตู่ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนายโกศลก็จะเป็นนายกแล้วเนี่ยลุงตู่ว่าไง อ่าก็เตรียมงานอะไรกันหรือยังเราไม่รู้เอาว่ากันไป นี่หลวงพี่ไพวันก็ เห็นว่าจะโดนศึกด้วย อ่าไม่รู้ยังไงเห็นว่าจะโดนศึก หลวงพี่ไพวันก็จะโดนศึกด้วยโอ้ณเดชน์ก็มีเข้ากันด้วยเนี่ย มาเข้าณเดชน์ด้วยโอ้ มีหลวงพี่ไพวัน หมอปลา ถ้าผมเป็นนายก พระไพวันจะต้องถูกศึก แต่มาเล่าณเดชน์อีกแล้วเนี่ยณเดชน์ก็ทำได้เออณเดชน์ก็ทำได้เนี่ย เห็น พี่หมอปลาก็ทำทำได้เหมือนกัน โอ้เดี๋ยวนี้มันหลอกกันง่ายๆอย่างนี้ แล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยไม่รู้ก็อยู่ไหนนะเดี๋ยวก็ออกมาคุยข่าวกันวันนี้นะคุยข่าวกันอ่า ว่าเรื่องราวเป็นยังไงเขาก็คงดูกันแล้วแหละอ่านี่เดี๋ยวก็ออกมาแจงหัวด้วยว่างั้นอ่า นี่พูดถึงหมอปลาด้วยว่าหมอปลานี่เป็นอันธพาลไม่รู้นะว่ากันไปนะ หมอปลาก็ ว่าแล้วหมอปลาไม่ได้เป็นอันธพาล เออก็ว่ากันไปอย่างนั้นนะเออ เห็นว่าถ้าจะเป็นนายกนี่ก็ ไม่เอาเงินเดือน อ่าไม่รับเงินเดือนไม่รับเงินเดือนกันบอกว่าไม่ได้เป็นพระไม่ได้เป็นสงฆ์อะไรก็แต่ว่ามาแอบอ้างเรื่องเรื่องของ พุทธศาสนาเรื่องของพระพุทธะ มันก็เข้าเกณฑ์นั่นอ่าเข้าเกณฑ์นั่น เพียงแต่ว่า ไม่ได้บวชเป็นพระเท่านั้นเอง นี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดูกันหน่อยน่าจะเข้ามาดูกันหน่อยนะมันหนักตึกกโครมกันแหละเอากระตึกกโครมกันแล้วเรื่องนี้ นี่มีการสวดมนต์ล้างบาปกันด้วย เออน้าเดชก็สนใจในเรื่องนี้นะ ถ้าล้างบาปได้น้าเดชก็จะล้างบาปด้วยน้าเดชก็เป็นคนที่ว่าไม่ใช่ว่ามีบุญเท่าไหร่นะมีไหนก็มีกรรมเหมือนกันเออมันล้างบาปก็ได้เนี่ยทำบาปทำกรรมมันมันล้างก็ได้เนี่ย มันถึงขนาดนี้เลยนะโอ้ มีการร้องเพลงกันด้วยเห็นว่าอ่าร้องเพลง เหมือนกับเพลงแหล่ เป็นแหล่ของพุ่มพวงหรือเปล่าเนี่ย คล้ายๆเพลงแหล่แหล่ไปแหล่มาออกภาษาอะไรก็ไม่รู้ เออนี่พอให้พูดกันอีกครั้งก็พูดไม่ได้แล้วโอ้มัน ประเทศไทยนี่มันมีอะไรแปลกๆบ้านเราเนี่ยบ้านเรามีอะไรแปลกๆเยอะแยะมากมายนี่นี่ที่รู้ไอ้ที่ไม่รู้ก็ไม่รู้จะยังไงกันนี่หมอปลาก็ออกมาหมอปลาออกมาว่า ให้ ทั้งคณะแหละไปหา จิตเวชกันได้หน่อยไปรักไปหายากินกันได้หน่อย เออออกมาแปลกๆไงนี่บ้านนี้เมืองนี้หมอก๊อฟอีกหมอก๊อฟก็บอกว่านี่เป็นเรื่องของการอุปทานหมู่ไม่รู้นะอุปทานหมู่เป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเขาสัมภาษณ์กันนะครับนักข่าวก็สัมภาษณ์กันก็ว่างั้น มีการชำระพิธีล้างกงล้างกรรมกัน โอ้ยเอาขนาดนั้นกันเลย ล้างกรรมกันด้วยรู้กรรมเป็นยังไงน่าเดี๋ยวยังไม่รู้ว่ากรรมเป็นยังไง มีการล้างกรรมล้างอะไรกันด้วยบอกว่าโรคนี่ คนที่เป็นโรคนี่บอกว่าเกิดจากกรรมเอาเป็นอย่างนั้นไป จะเกิดจากกรรมเกิดจากกินก็ไม่รู้ นะก็ว่ากันไปอย่างนั้น นี่แสดงว่ามีผู้รู้แล้ว โรงพยาบาลไม่ต้องมีแล้ว นี่อาชีพหมอก็ตกงานอีก อ่า มี มีนายกุศลมาแล้ว นี่ใครเจ็บไข้ไม่สบายก็ต้องไปหานายกุศล หายแน่ อ่า แล้วนี้ถ้าไป น่าจะไปที่ พาไปทั้งคณะพาไปทั้งคณะเลยไปตรวจ ไปตรวจทั้งคณะเลยน้าเดชว่าน่าจะมีอีกหลายคนนะที่บอกว่า เป็นพระศรีเนี่ยน่าจะหลายคนนะที่โรงพยาบาล ลองลองไปดูลองไปดูน่าจะมีคนแอบอ้างกันหลายคนที่นั่น นี่อยู่ข้างนอกนะอยู่ข้างนอกแอบอ้างกันขนาดนี้นะ มีอิทธิ ณเดชน์ไม่เชื่อนะเรื่องอย่างนี้เนี่ยที่ออกมา มันเป็นเรื่องที่งมงาย แล้วมาหลอกหลอกลวง ชาวบ้านประชาชนนะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่เข้ามาทำอะไรเลยเรามาหอยนะเดชดูถ้าหอได้แล้วเนี่ยเชื่อเอา ถ้าหอได้แล้วเอาอะไรอิทธิฤทธิ์ พระพุทธเจ้าก็ยังไม่แสดงปาฏิหาริย์เรื่องอิทธิฤทธิ์อะไรเลยก็สอนแต่คำสอนล้วนๆเลยเนี่ยเรื่องของพระพุทธเจ้านะ อ่าเรื่องของพระพุทธเจ้า เรื่องของลูกศิษย์นั้นก็ว่าไปในอดีตในอดีตว่าเป็นมายังไงแต่พระเจ้าก็ไม่เคยเที่ยวมา สอนมาบอกเรื่องของอิทธิฤทธิ์เหาะได้เดินได้แล้วมีล่องหอยได้ที่เหาะน้าเดชดูด้วยให้น้าเดชดูด้วย เออ แล้วมาแสดงปตรงปฏิหารอะไรมันไม่มีปตรงปฏิหารน้าเดชก็แสดงได้ปฏิหารปฏิหารน้าเดชมีอะไรบ้าง น้าเดชไปกรุงเทพน้าเดชไป ปฏิหารของเดชก็คือนั่งรถไฟไป นี่คือปฏิหาร นั่งเครื่องบินไปนี่คือปฏิหารปฏิหารในยุคปัจจุบันเราต้องเดินตาม เทคโนโลยีสมัยปัจจุบันที่มันเจริญก้าวหน้าทางด้านรถยนต์บ้างรถไฟบ้างเครื่องบินบ้าง นั่นแหละสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆน้าเดชน้าเดชเข้าใจงั้นนะ นั่นคือสิ่งมหัศจรรย์เพราะมนุษย์ ใช้เครื่องมือในการร่นระยะทางในการเดินทางนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ ไม่ใช่บอกรักษาโรคด้วยได้นู่นนี่นั่นแล้วบอกว่าโอ้ยนี่เป็นสิ่ง ที่มีอิทธิฤทธิ์มันไม่ใช่ อิทธิฤทธิ์ในปัจจุบันก็คือนี่ในเรามีโทรศัพท์ใช้ แล้ว มีท่านใช้โทรศัพท์กันหรือเปล่า ก็ท่านก็ไม่ต้องใช้โทรศัพท์เพราะท่าน เป็น เป็นเทพหรือว่าเป็นพระศรีอริยะแล้วทำไมต้องมาใช้โทรศัพท์ไม่ต้องมาใช้โทรศัพท์ไม่ต้องใช้เออ แล้วทำไมต้องมาอยู่เมืองไทยด้วย ไปไม่ไม่ไปเกิดที่พม่าพม่าก็เดือดร้อนกันเห็นไหมก็ยิงกันนะ ชาวบ้านก็ตายกันเท่าไหร่ทำไมไม่ไปช่วยชาวบ้านพม่ามั่ง เออทำไมต้องมาเกิดที่เมืองไทยทำไมต้องมาเหตุการณ์มันต้องมาเกิดที่เมืองไทยด้วยทำไมไม่ไปเกิดที่อินเดียหน่อยอินเดียต้องไปที่อินเดียเพราะว่าเป็นบ้านที่พระเจ้าเกิดที่นู่นแล้วเรื่องราวของพุทธศาสนาเกิดที่นู่น ประเทศไทย เป็นผู้ที่รับศาสนามาจากประเทศอินเดีย ทำไมไม่ไปเกิดที่อินเดีย เดี๋ยวนี้ที่เกิดของพระเจ้าก็ น่าจะเป็นประเทศเนปาลไปแล้วถูกแยกไปแล้วไปเกิดที่นู่นไปเกิดที่อินเดียทำไมต้องมาเกิดที่ประเทศไทยทุกอย่างมันจะมาอยู่ที่ประเทศไทยทั้งหมด ทำไมเป็นแบบนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เด็กไม่ได้ว่าว่าใครนะเออ แต่พูดถึงว่าทำไมไม่ไปเกิดที่ประเทศอินเดียคนอินเดียก็เห็นว่านี่เออแม่พระเจ้ามาแล้วพระศรีอริยะอะไรเนี่ยมาแล้วมาจุติแล้วไปเกิดที่ประเทศอินเดียไป มันจะได้พูดกันรู้เรื่องในภาษาแล้วนี่มาอยู่ประเทศไทยแล้วบอกแล้วพูดภาษาไทยแล้วพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้แล้วพูดกันรู้เรื่องได้ไงเทพองค์นู้นองค์นี้บอกว่าเอ้ย มีหลายหลายองค์องค์นู้นก็พูดแบบนี้ก็พูด โอ้ยนี่ภาษาไทยนี่มัน มัน เมืองไทยนี่พูดกันรู้เรื่องทุกภาษาเลยเนี่ยโอ้ แต่ถ้าเป็นแม่ของพระเจ้าจริงๆเนี่ย พูดภาษาไทยได้อะ แม่พระเจ้าชาติไหนเกิดเป็นคน ชาติไหนยังไงแต่ที่ณเดชน์รู้ก็คือเป็นคนประเทศอินเดีย สมัยนั้นนะประเทศอินเดีย แล้วพอมาอยู่เมืองไทยมาพูดภาษาไทยเออพูดภาษาไทยกันรู้เรื่องเออ คิดข้อนี้บ้างคิดข้อนี้บ้างทำไมไม่ไปเกิดที่อินเดียบอกเขารออยู่ญาติพี่น้องพระพุทธเจ้าน่าจะมีอยู่บ้างยังน่าจะหลงเหลืออยู่บ้าง เออ แม่ของพระเจ้าต้องห้าชาติโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะโอ้ ไม่ใช่ธรรมดา เออ ตู้มอะไรมันอยู่ในประเทศไทยทั้งหมด เจ้าที่เจ้าทางมาอยู่ที่นี่กันหมด หากินกันแปลกๆเดี๋ยวนี้เหมือนที่หมอปลาพูดอ่ะหากินกันแปลกๆเป็นทางหนึ่งที่ว่าทำหากินกัน น้าเดชเราก็ออกมาคุยข่าวกันสักหน่อยเออว่ามันเป็นยังไงเราก็มีความรู้กันนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ เราเป็นคนมีความรู้ทั้งนั้นน้าเดชน้าเดชก็ไม่ได้มีความรู้มาอย่างเดชก็พิเคราะห์ในลักษณะของคนที่ไม่มีความรู้อย่างน้าเดชเนี่ยก็พิเคราะห์ได้ น้าเดชไม่เชื่ออะไรง่ายๆไม่สบายก็ไปหาหมอไปที่โรงพยาบาลไปหาหมอดูปัจจุบัน แต่ไม่ใช่ไป ตรงนั้นให้เขาทื่อกันตรงสามที ไปพูดอะไรไม่รู้แล้วมันจะหายได้ยังไง มันไม่มีเหตุผล น้าเดชว่านะเหมือนกับหมอปลาพูดเลยเขาน่าจะเป็นผู้ป่วยหรือเปล่า อ่าสงสัยนะผู้ป่วยถ้าอยู่ในโรงพยาบาลแล้วไม่ค่อยมีปัญหานะถ้าออกมาอยู่ข้างนอกแล้วอันตรายนะ อ่าผู้ป่วยเรื่องนี้อันตรายนะ ต้องพากันไปตั้งคณะเหมือนที่หมอปลาพูด ต้องพากันไปตั้งคณะแล้วพอไปที่นู่นนะไม่ใช่คนเดียวนะบางทีแม่พระเจ้าอาจจะมาหลายคนเนี่ยมาหลายคนเนี่ยพระศรีอริยะก็อาจจะมีอีกหลายคนนะเออ แปลกๆไงเออมันมีอะไรที่แปลกๆแล้วก็มี มีป้าคนหนึ่งเนี่ยถึงกับร้องห่มร้องไห้โอ้โหเห็นแล้ว โอ้เทวดาก็บอกเทวดา เทวดาไปเข้าสิงหรือเปล่าเนี่ยเทวดาไปเข้าสิงหรือเปล่า เนี่ยแล้วบอกว่าจะไม่กลับแล้วสวรรค์สวรรค์ไม่ได้อยู่แล้วมันไม่สบาย สวรรค์คงไม่สบายแล้วเออเทวดาก็รู้นะว่าสวรรค์ไม่ค่อยสบายนะเมืองไทยมันน่าอยู่กว่า มีของกินของใช้เยอะแยะมากมายมัน แล้วไม่อยากจะกลับแล้วสวรรค์เอ๊ะมันเป็นยังไงกันเนี่ย ตกลงตกลงประเทศไทยกับสวรรค์ไหนไหนมันน่าอยู่กว่า นี่เทวดาก็มายืนยันแล้วก็ไม่อยากกลับสวรรค์ เออ มันมีอะไรที่แปลกๆเนี่ยมันตรงกันข้ามอ่ะทุกคนก็อยากไปสวรรค์กันทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมทำความดีทำบุญอยากขึ้นสวรรค์แต่นี่เทวดากลับกลับว่าไม่อยากกลับสวรรค์ นี่ก็มาจากสวรรค์ไหนไม่รู้มาถึงตรงนี้บอกไม่อยากกลับแล้วอยากอยู่หนองบัวลำพูตรงนี้อ่าอยากอยู่ตรงนี้ไม่อยากกลับเออลองคิดดูอ่ะลองคิดดูนะ เพื่อนๆลองคิดดูแต่มันเป็นยังไง แสดงว่าสวรรค์นี่มันไม่น่าอยู่อ่ะ ใช่ไหม เราทำบุญกันอยากไปสวรรค์ไหมเออเวลาเขาอธิษฐานอยากขึ้นสวรรค์กันงั้นแต่นี่ไม่อยากอยู่ แล้วกราบกันแล้วกราบอีกกราบโอ้ยกราบกันนับครั้งไม่ถ้วนเนี่ย มันเป็นอย่างใสเออมันเป็นอย่างใส ไม่มาอยู่ตรงนี้ยังไม่ไม่ ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงอะไรน้าเดชก็พูดภาษาก็ไม่ถูกกันนะเออภาษาประทานโทษ <laughs> เออถึงจะพูดได้อยากจะพูดเลยเออ มาอยู่แบบไม่ไม่รู้แล้วมาอยู่ได้ยังไงเอออะไรเขาว่าอย่างนั้นนะเออเนี่ยเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยที่ออกมาที่ว่าเทวดาเข้าสิงเข้าร่างอะไรก็ไม่รู้นะมีอะไรแปลกๆเห็นว่าชื่อนางอะไรเกศสิริหรืออะไรสร้อยสุดาอะไรไม่ไม่ไม่ทราบว่าชื่อนี้มันชื่อแกหรือว่าชื่อ เทวดาในอดีตชาตินี่ก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าคนนี้ อ่าเขาบอกว่างั้นอ่าเขาบอกว่างั้นนะ นี่ก็บอกว่านี่ก็สติปัญญานี่ระดับ ไอ้นี่ นายกุศลนะเนี่ยก็บอกว่าจีปัญญาระดับโพธิญาณเลยโอ้ไม่ใช่ธรรมดา ระดับโพธิญาณเลย นี่ขึ้นไปถึงนู้นแล้ว ขึ้นไปถึงเรื่องของ พุทธศาสนาเรื่องของศาสนาแล้วเนี่ยเรื่องของศาสนาแล้ว เออนาเดชน์ เอาว่ากันไปนะ ว่ากันไปไม่ว่าติดโพธิญาณโพญาณไม่ญาณก็ไม่รู้ก็ว่าไปแต่นั้นเออแล้วดีก็ พระสงฆ์ก็เข้ามาด้วยเออพระสงฆ์ก็มาแจมด้วยเขาบอกว่าคนที่มีศีลเนี่ยจะไม่ติดไม่ติดโควิดแต่ตอนนี้โควิดก็กำลังระบาดเลย ผมไม่ติดโควิดเนี่ย เดี๋ยวลองดูลองดูผู้ที่รับผิดชอบ อ่าถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยลองดูว่าเขาใส่ อ่า หน้ากากอนามัยหรือเปล่าถ้าไม่มีแล้วอย่างนี้มันผิดพรบ ผิดพรบควบคุมโรคไหมเออ เห็น เห็นเขาบอกว่าถ้าไม่ไม่ใส่นี่อาจจะผิดโดนจับได้ แต่บอกว่าไม่ติดไม่มีคนมีศีลมีธรรมคนเราก็มีศีลกันทั้งนั้นแหละ โรคภัยไข้เจ็บไม่ใช่มาเลือกว่ามีศีลไม่มีศีลคนดีไม่ดีมันติดกันนั้นถ้าเราไม่ป้องกันไม่รักษาไม่รักษา ป้องกันด้วยถ้าเป็นก็ต้องรักษา ไม่ใช่ว่ามีศีลใครจะรู้เดินเดินในถนนน่ะณเดชน์ก็ไม่รู้ว่าคนไหนมีศีลไม่มีศีลดีคนไหนดีไม่ดี อ่า เหมือนที่หมอปลาพูดไปก่อนเนี่ยเออถ้าหมอปลาจะช่วยคนใครสักคนเนี่ยต้องถามก่อนไหมว่าไอ้คนคุณคนดีหรือเปล่าหรือคุณไม่ดีถ้าไม่ดีแล้วมาถามกันตอนนี้ยังไงมันต้องช่วยแล้วคนจะจมน้ำตายมันต้องช่วยกันก่อนแล้วเดินไปกลางถนนแล้วจะรู้ได้ไงเป็นคนดีไม่ดี โควิดมันคงคนนี้เป็นเป็นพระ โควิดไม่เข้าไม่เข้าตัวไม่เข้าร่างเพราะว่าเป็นพระรู้ได้ไงโควิดรู้ได้ไงว่าเป็นพระเป็นเจ้าเออ คนนี้เป็นเศรษฐีไม่เอาอะไปเอาคน ที่ยากจน มันขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่าคนมีศีลไม่มีศีลมันเป็นโรคกันได้ทั้งนั้น มันไม่ได้ว่าเออคนจนคนมีมันต้องมาเลือกกันว่าเออคนมี มีเงินไม่ต้องเป็นโรคไม่ใช่ มันเป็นได้ทั้งนั้นนี่พระนี่พระก็มาอีกมาแจมมาอีก มีหลายองค์พระเห็นว่ามีหลายองค์ไปไปเที่ยวบางองค์ก็ไปแล้วก็กลับมาอีกเอ๊ะสงสัย ไปแล้วกลับมาอีกนี่หมอปลาก็บอกว่านี่มันเป็นเรื่องของการ เพ้อเจ้ออ่าหมอปลาว่า นี่คือการหากินอีกรูปแบบหนึ่งณเดชน์ก็ว่างั้นนะ มันหากินอีกรูปแบบมันหลายรูปแบบ หากินไม่ได้ในประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเสรี ทำอะไรเลยมันเสรีหมด เห็นไหม เทพที่ลงมาเทวดาลงมา ก็อยากอยู่เมืองไทยไม่อยากไปไหนเพราะเมืองไทยมันน่าอยู่ เห็นไหมเมืองไทยมันน่าอยู่ พอมาแล้วนี่ไม่อยากจะไปเลยเนี่ย ก็เข้าหน้าเดชอีกแล้วเนี่ยฮะเข้าหน้าเดชอีกแล้ว สวรรค์นี่มันไม่น่าอยู่ ไม่อยากกลับเลยอยากอยู่ที่นี่ เนี่ยเทวดาองค์ไหนเนี่ยเข้านาดีแล้วเนี่ย เมืองไทยมันเป็นกันอย่างนี้เลยเนี่ย ที่อินเดียไม่รู้ก็เป็นอย่างนี้บอกเนี่ยประทานโทษ เออชื่อประเทศอินเดียเพราะประเทศอินเดียเป็นแหล่งกำเนิดของ ศาสนาเยอะแยะมากมายศาสนาพุทธก็กำเนิดที่นั่น เนี่ยเลยพูดไปเมื่อกี้เนี่ยว่าทำไมไม่ไปไปปรากฏตัวอยู่ที่ประเทศอินเดีย ไม่ได้พูดภาษารู้เรื่องที่มาพูดอะไรไม่รู้เลยรู้เรื่องก็บอกก็รู้เรื่อง แล้วมันแปลกๆไง แม่พระเจ้าก็พูดภาษาอะไรไม่รู้แต่พูดกันไทยก็รู้เรื่องโน่นแน่โน่นแน่ไม่รู้อะไร เออพอพูดอีกครั้งก็พูดไม่ได้แล้ว มีการเชิญแม่ของพระพุทธเจ้ามาด้วยมันเรื่องแปลกๆเราก็ไม่รู้แม่พระเจ้าเป็นคนไหนอยู่ที่ไหนยังไงไม่รู้เลย เออมีการว่าพระพุทธเจ้าแม่พระเจ้าห้าห้าชาติอะไรมา มันเป็นอะไรที่แปลกๆทำมาหากินเนี่ยนะพี่โจ้ช่วยเข้าไปดูหน่อยเออ หรือว่ายัง ไม่ได้มันมีเหตุผลอะไรที่มันไม่ได้ตรวจสอบเป็นการหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย พิสูจน์ได้พิสูจน์ยังไงพิสูจน์ได้พิสูจน์อะไร คนที่เข้าไปเห็นนอกเดชก็เห็นโอ้โหเห็นน่าดู น่าดู คนที่เข้าไปก็น่าสงสารเหมือนกันนะ เออ ลูกหลานเนี่ยช่วยดูดูหน่อยลูกหลานเนี่ยช่วยดูดูหน่อย เห็นอยู่ไหมว่าหรือว่าเอ้ย พ่อมาแม่มาเนี่ยพ่อจะช่วยคน ทั้งประเทศเลยเหรอ ลูกหลานช่วยดูดูหน่อยเออ ออกมาอย่างนี้แล้วช่วยดูแลพ่อแม่ด้วย นี่ ณเดชน์ก็ออกมา พูดกล่าวคุยกล่าวข่าวก็มากันหลายวันแล้วเลยนี่ออกมาแจ้งมาตั้งหน่อยว่าเออเรื่องเหล่านี้มันไม่น่าจะมีอ่ะมันไม่น่าจะมีในเมืองไทยแต่มันก็มีนะมันก็มีเห็นวันก่อนนี่สึกกันไป สึกมาแล้วคนหนึ่ง นั้นก็เหมือนกัน <laughs> รักษาโรคเหมือนกันโอ้อะไรกันนักหนาบ้านเราเนี่ยบ้านเราเมืองเราเนี่ย ทำอะไรก็ได้มีคนเรียกร้องให้พี่อัจฉริยะออกมาตรวจสอบหน่อยเนี่ยพี่อัจฉริยะอยู่ไหนไม่รู้เงียบอยู่เนี่ย เออออกมาตรวจสอบหน่อยว่ามันเป็นยังไง อ่าน่าจะได้ผลนะพี่อัจฉริยะออกมานะเออ มันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกๆจะมา อยู่เมืองไทยจะมาช่วยเมืองไทยจะมาเป็นนายกบ้างอะไรบ้างโอ้ ตกลง ท่านจะเป็นนายกหรือท่านจะมาเป็นพระศรีอริยะอะไรอริยะอะไรเนี่ยเออ ทำไมไม่ไปพม่าหนูเขาเดือดร้อนกันไปช่วยเขาดิเขายิงกันกระตึกกระโครม ตอนนี้เข้ามาในบ้านน่ะ ยิงกันในบ้านเลยเดี๋ยวนี้ในพม่าลงไปดูที่เออลงไปดูที่ลง ลงลงไปเลยไปช่วยเขาบ้างเมืองไทยเนี่ยสบายอยู่ไม่มีคนลำบากหรอกนะไม่มีคนลำบาก มีแต่คนมีเงินทั้งนั้นแหละเออแต่นั่นแหละที่เทวดาเขามาก็ไม่อยากกลับเลยเมืองไทยสบายจริงๆนะเออสบายอยู่เมืองไทยอ่ะเห็นไหมเทวดายังไม่อยากกลับเลย ทำความดีอธิษฐานขอให้อยู่ประเทศไทยนะอย่าอธิษฐานให้ไปอยู่ สวรรค์นะเออ ไม่ต้องอธิษฐานแล้วไปขึ้นสวรรค์ไม่ต้องแล้วเนี่ย ทำความดีทำบุญเยอะๆนะแล้วขอบอกว่า ขอให้ได้อยู่ที่ประเทศไทยสบาย อ่าเนี่ยเด็กก็มาบอกบอกกล่าวบอกเล่ากัน มีคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายแต่เด็กคงไม่มาคุยมาพูดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เขาจะเน้นเรื่อง คนที่เป็นโรคจิตกันมาก <laughs> คนที่ไม่สบายไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยเออไม่สบายหรือเปล่า เนี่ยบางคนก็บอกว่ายังมีโอกาสหายนะให้รีบไปหาหมอเออยังมีโอกาสหายแต่ต้องรีบๆไปหน่อยนะลูกหลานช่วยพาไปหน่อย เนี่ยมาอยู่แบบนี้ ที่มัน มันถ้ามาอยู่แบบนี้มันไม่หายนะมันอยู่แบบนี้มันอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้เออ ก็ไม่รู้นะว่ากันไปนี่นี่คอมเมนต์ก็มาก็ว่าเออตรงนี้รีบไปหาหมอหน่อย ยังมีโอกาสหายเออ ก็ว่ากันไปอย่างนั้นนะก็ว่ากันไป อ้างเป็นศาสดามั้งอ้างเป็นศาสดา ศาสดาใหม่ด้วยนี่ก็แสดงว่าศาสดาใหม่ปรากฏแล้วพระศรีอริยะเมตไตรไม่รู้นะเดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่องเรื่องอย่างนี้ อืมมันจะเกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ บอกว่าไม่ผิดเรื่องของ ศาสนาไม่ผิดได้ไงนี่อ้างสงฆ์เท่านั้นเองอ้างศาสนา นะผู้รับผิดชอบต้องพิเคราะห์กันหน่อยแต่เห็นเห็นเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วก่อนนั้นนั่นไอ้ก็เห็นนะเขาเข้าไปเลยแต่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวมีแน่ณเดชน์ว่าต้องมีแน่เออต้องมีแน่ณเดชน์ว่ามันเป็นเรื่องแปลกๆอ่ะเออมันเป็นเรื่องแปลกหมอปลายังหมอปลายังโอ้มีหมอปลาแกก็เข้าได้เหมือนกันนะเห็นว่านั้นหมอปลาก็พูด <laughs> เออแปลก หลวงพี่ไปวันกลัวไปอ่ะโดนศึกแน่ หลวงพี่ไปวัน จะโดนศึกแน่หลวงพี่ไปวันกลัวไหม โอ้อะไรแปลกๆนี่ มันทำได้ถึงขนาดนี้โอ้ยณเดชน์ก็ออกมาเล่า ข่าวอะไรณเดชน์ก็ออกมาเล่ากัน ว่ามันมีเรื่องอะไรที่แปลกๆ เจ้าที่บ้านเมืองก็น่าจะช่วยดูกันบ้าง <laughs> ไม่ใช่หมอปลากับ พี่ หลวงพี่ไพวัน มาดูอยู่แค่สองคนนะ เออ ได้ดูกันหน่อยณเดชน์ก็ขอฝากไว้เนี่ยณเดชน์ก็ฝากช่องณเดชน์ไปด้วยเออมีเรื่องอะไรแปลกๆเดี๋ยวเดชน์ก็ออกมาเดี๋ยวออกมาคุยกันสักนิดหน่อยว่าเรื่องเป็นอย่างนี้ ประเทศไทยมันน่าอยู่จริงๆมันน่าอยู่ เทวดาไม่นักอยากกลับสวรรค์เลยโอ้นี่ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ เออแต่เมืองไทยน่าอยู่น่าอยู่จริงๆ อุดมสมบูรณ์เมืองไทยขอฝากไว้ด้วยครับขอฝากไว้ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ